แล้วหน้าร้านป้าก็มีขายด้วย
กล้วยอะเหรอ?
ครับ ที่เห็นผลไม้หน้าบ้าน
มี มีกล้วย กล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้า
คืออ๋อขาย ขายในชุมชน
ค่ะ ใครผ่านไปผ่านมา
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็แวะซื้อ
ก็คือเนี่ยคือสร้างรายได้ได้
ค่ะ
ครับ ๆ
<chuckles> วันหนึ่งก็ สี่ห้าร้อย บาท
โอ
บาง้วันก็ พันหนึ่ง อย่างเงี้ย แล้วแต่
ตั้งขายหน้าบ้านเนี่ยนะครับแล้วมีคนมารับจากสวนไหมป้า?
ใช่ค่ะ มี
ครับ อืม
ชมพู่อะ ชมพู่ป้าน่ะ แก่ไม่ทัน
อ๋อ
หน้าเขามีอะนะ
ครับช่วง
สั่งทุกวันเก็บทั้งวันเลย
โอ้ ครับ
ชมพู่อะ คนละ ส ห้า โล คนละ ยี่สิบ โล
นี่ครับ ดูแบบอย่างป้าเป็นแบบอย่างได้นะครับ ใครที่แบบอยากจะทำเกษตรแบบผสมผสาน
ค่ะ ๆ
นะครับ ดูเนี่ย คือเราปลูกปุ๊บได้กินแล้วยังไม่พอ
ค่ะ
ยังได้แบ่งขายอีก
ใช่ค่ะ
เหลือยังสร้างรายได้ให้เขามารับซื้อจากสวนอีก
ใช่ค่ะ
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด
เออ
สุดยอด
<chuckles>
เกษตรเพื่อการเรียนรู้สู่คนยุคใหม่
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้อมวิถีชาวบ้าน วันนี้ครับ พาพี่น้องเกษตรกรมาชมสวนนะครับ ทำแบบผสมผสานจัดสรรปันส่วนไว้ดีมากเลยครับ สวนนี้ครับ ตั้งอยู่อำเภอไทรน้อยนะครับ จัง อ่า จังหวัด
นน
นนทบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาพบปะพูดคุยสัมภาษณ์กับคุณป้าเจ้าของสวนกันครับ ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าชื่อ
ชื่อป้าน้อยค่ะ
ป้าน้อยนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ อ่า เล่าให้ฟังหน่อยครับ ประวัติความเป็นมา
ความเป็นมา
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นมา ก็แบบว่าไปเป็นลูกจ้างเขาน่ะค่ะไปเป็นลูกจ้างเขา
เหรอครับ
แล้วทีนี้มันไม่ค่อยดี มันลำบาก ว่า ทีนี้ก็เลยหันมาปลูกผลไม้ผสมผเสกัน อย่างเงี้ยแหละค่ะ
ผสมผสานกัน
อา ผสมผสานกัน ก็มีมะม่วง
อ๋อ
มีชมพู่ มีละมุด อืม
ครับ
แล้วก็มีฝรั่ง
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
ได้มาจากในหลวงเราน่ะค่ะ
รเก้า นะครับท่านตัดตัดตัดไว้ดีมาก
ค่ะรเก้าค่ะ ท่านก็บอก ใช่ค่ะ
บอกแนวทางปูไว้เรียบร้อยนะครับให้ความรู้ไว้
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็น อ่า พื้นที่ของป้ามีพื้นที่กี่ไร่ครับ
มีตรงนี้ สี่ ไร่ค่ะ
สี่ไร่จัดสรรปันส่วนยังไงครับ
ค่ะ มี ก็แล้ว มี มีแบ่ง แบ่งส่วนไป ก็เป็นชมพู่โซนหนึ่ง เป็นมะม่วงโซนหนึ่ง ลำไยโซนหนึ่ง
ครับ
อา แล้วก็มะนาวก็โซนหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตรงนี้เป็นเข้าแบบเหมือนว่าเป็น อ่า โคกหนองนาไหมครับ
ตรงเนี้ยเหรอคะ
ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ เป็นผสมผสานเฉยๆ
ค่ะ
ครับ คือ
อืม
หลักๆคือสร้างแหล่งอาหารให้กับครัวเรือนครอบครัว
ใช่ค่ะๆใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อกิน ครับ ตรงนี้ยังเหลือเรายังได้ขายอีกได้
อืม ใช่ๆ ขาย ขายมีกำไรด้วย
ครับ โอ้ ครับครับ
อา
ครับ
มะม่วงก็ขาย ขายได้เยอะ
ครับ ครับแล้ว
ตอนหน้ามะม่วงอะนะ
ครับ
อา แล้วก็ชมพู่ก็เหมือนกันเก็บแต่ละเดือนก็ได้ทีละ
ครับ
พอกินพอใช้อะ เหลือใช้ด้วย
ป้าแบ่งโซนจัดสรรปันส่วนเนี่ยครับ คือปลูกไม้ อ่า
อืม
ไม้ไม้ไม้ยืนต้นระยะสั้นระยะยาวด้วยเหรอครับ
ไม้ยืนต้น ไม่ ระยะยาวหมดเลย
อ๋อ เหรอครับ
ค่ะ
มีผักสวนครัวไหมครับ
มี ก็ปลูกไว้กินอย่างเดียว
ไม่อ๋อ ครับ รบกวนป้าช่วยพาชมสวนหน่อยครับ
ค่ะ ๆ ไปค่ะ <chuckles>
โชคดีมากเลยครับตรงนี้ป้าทำเป็นสวนหย่อมเหรอครับว่าไง
เออ ค่ะ ๆ เป็นสวนหย่อมด้วย
อ๋อ คือต้อนรับหากว่าใครมาเยี่ยมชม่ก็มาได้
ใชๆใครมาก็มาได้ อย่างเงี้ยไม่เก็บสตางค์
ครับ โอ้ ครับ ๆ ให้ความรู้ด้วย
<chuckles> ค่ะ
ครับ มาชี้มา
อย่างเงี้ย
มาดูด้วยว่าวิธีการทำ
ใช่ใช่ค่ะ
ทำยังไงนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ครับ
อย่างเงี้ย อืม
ป้าทำอยู่คนเดียวเหรอครับตรงนี้
ทำอยู่กับลุง สองคน
อ๋อลุงกับป้า สอง คนช่วยกันทำนะครับ
ค่ะๆค่ะ
เสียดายมากไม่ได้สัมภาษณ์ลุง <laughs>
<chuckles> ลุงก็บอกไปแล้วพูดไม่เก่ง
ครับ
เออ
ตรงนี้คืออะไรครับป้า
นี่ฝรั่งอะค่ะ
ฝรั่งนะครับ
ค่ะ ฝรั่งเนี่ย ฝรั่งนี่ก็ สิบ วันก็เก็บครั้งหนึ่ง
อ๋อ ขอความรู้การปลูกฝรั่งหน่อยครับ มันง่ายไหมครับ ง่ายอยู่นะ
ง่ายสบายมากเลยฝรั่ง
ครับ
เราก็ซื้อกิ่งมา
ครับ
ซื้อกิ่งที่เขาตอนเขาชำมาแล้ว ใช่ไหม
ครับ
เราก็มาปลูกลงไป ปลูกลงไปแล้วเราก็รดน้ำ รดน้ำผสม ผสมปุ๋ยหมักอะค่ะ
ครับ
อา แล้วก็รดน้ำไป แล้วก็ประมาณสัก ได้สักเดือนหนึ่งเราถึงจะหยอดปุ๋ย
ครับ
อะไรนะ ชีวภาพ อย่างงั้นน่ะค่ะ
ครับ
หยอดปุ๋ยชีวภาพใส่เข้าไปได้เดือนหนึ่งแล้วนะ
อืม ครับ
อย่างเงี้ย แล้วพอได้ แปด เดือน ก็เราจะเริ่มห่อลูกได้แล้ว
โอ้ ครับ ๆตรงตรงนี้ป้า
นั่นแหละ
หากว่าใครสนใจมีกิ่งพันธุ์ขายไหมครับ
มีค่ะ
มีนะครับ เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับ
ค่ะ ๆมีๆ ๆ มี
อ๋อ ครับ เป็นเป็นเขาเรียกเป็นฟันเอ่อ
มีพันธุ์ขาย พันธุ์กิมจู ฝรั่งพันธุ์กิมจู
กิมจูนะครับ
ค่ะ ฝรั่งพันธุ์กิมจู
มีกิ่งพันธุ์ขายนะครับ แล้วตรงนี้หากว่าเขาสนใจป้าจะส่งหรือว่าไงครับ
ค่ะ
ส่งได้ไหม หรือว่าให้มารับที่สวน
มารับที่สวนเลยค่ะ
ดีกว่านะครับ
ค่ะๆมารับที่สวน
ครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเดี๋ยวช่องทางการติดต่อเรามาสรุปท้ายคลิปกันครับ
ค่ะ อืม มาติดต่อที่สวนได้เลย
ครับ
เพราะว่าก็ขายหน้าสวนอยู่
ครับ
อย่างเงี้ย
โอ้โฮ ตรงนี้เป็นสวน
ค่ะ เนี่ยสวนมะม่วง
มะม่วง
ค่ะ
ปลูกมะม่วงอย่างเดียวเลยครับสวนนี้
ตรงโซนเนี้ยเหรอ มีทั้งมะม่วง มีทั้งลิ้นจี่
ครับ
แล้วก็มะพร้าวอยู่ชาย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
โอ้โฮ
เนี่ย ๆ มะยงชิด
มีเทคนิคไหมครับว่าอะไรต้องปลูกใกล้น้ำ อะไรก็ต้องปลูกไว้ยังไงครับป้า
ไม่ต้องหรอกค่ะ
ครับ เอาแต่ชอบเลยครับว่า
ค่ะ ค่ะ ๆ ๆ
<laughs>
<chuckles> ตามใจชอบเลย
ตามใจชอบเลยนะครับ
ค่ะ
พวกนี้เป็นมะม่วงพันธุ์อะไรป้า
นี่ นี่น้ำดอกไม้เบอร์ น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทอง
เออ ไอ้นั่นน้ำดอกไม้มัน
ครับ
ค่ะ ไอ้ ไอ้นู่นมันขุนศรี อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันขุนศรีนะครับ
ค่ะ ไอ้นี่
มีมะม่วงที่สวนป้ามีกี่สายพันธุ์ครับ
โอ้โฮ หลายสายพันธุ์แฮะ ไอ้นี่มันอะไรนะ แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นต้นนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ต้นนี้แก้วขมิ้น
อ๋อ
อืม
ครับ
อืม
แล้วเรื่องปงเรื่องปุ๋ยป้าป้าป้าใช้ปุ๋ยอะไรครับ
เรื่องปุ๋ย ใช้ปุ๋ยเคมีนะ
ครับ
ไอ้นี่มันสีม่วงๆอ่ะลูกใหญ่ๆสีม่วงๆอ่ะพันธุ์เนี้ย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ลูกใหญ่ ๆ เขาเรียกว่าชื่ออะไรนะ ผมก็จำไม่ได้
เขาเรียกอะไรไม่รู้ของของประเทศนอกอะไรไม่รู้
ครับ
อ่าไอ้นี่สามฤดู
มะม่วงสามฤดู
ค่ะไอ้นี่สามฤดู
โอ้โฮ
<chuckles>
พื้นที่สี่ไร่นะครับ
ค่ะ พื้นที่สี่ไร่นี่กระท้อนค่ะ
โอ้ กระท้อนเต็มต้นเลยครับ
ค่ะ อ่า
กระต้อน กระ <chuckles>
กระท้อนปุยฝ้าย
กระท้อนปุยฝ้าย
ค่ะ
มีกี่ต้นครับป้าลงไว้
มีสามต้น
โอ้ ดกทั้งสามต้นเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นช่วงเขาฤดูเขาเหรอครับป้าเนี่ย
เป็นฤดูของเขาค่ะ
อ๋อ ครับ
อ่า
เขาจะออกในช่วงนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งออกกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเท่านั้น
เหมือนมะม่วง
อ๋อครับ
อืม
ป้าขอความรู้เรื่องการ อ่า ปลูกหน่อยครับ
ปลูกแล้วก็ซื้อกิ่งตอนมาค่ะ
ครับ
ซื้อกิ่งตอนมาก็มาปลูกเหมือนฝรั่งนะคะ
ครับ
อืม
เราต้องเตรียมพื้นที่ยังไงบ้างครับ
แล้วก็ตีหลุมตีหลุม
ตีหลุม
ไม่ต้องเตรียมอะไรหรอกค่ะ
ครับ
อืม ใครใครไม่ต้องไปยุ่งยากกับเขาว่าต้องพรวนหลุมหลุมใหญ่ๆเยอะๆนะไม่ใช่หรอกไม่ต้อง
ไม่ต้องอ๋อครับ
พอใส่ที่เราซื้อมา
ครับ
เป็นเป็นถุงดำอย่างนั้นใช่ไหมนั่นแหละใส่พอกลบเขาอย่างนั้นก็พอแล้ว
ครับ อ๋อ ครับ
ตีหลุมอะนะ
ครับ
แค่นั้นน่ะ
แค่นั้นนะครับ
ค่ะ
เรื่องปงเรื่องปุ๋ยก็
อ่าเรื่องปุ๋ยเราก็ใส่ตามธรรมดา
ปกติ ครับ
อืม
โอ้โฮ
อืมไอ้นี่มะม่วงเขียวเสวยตั้งนานแล้ว <chuckles>
ไหนครับป้า
เนี่ยมะม่วงเขียวเสวยต้นเนี้ย
โอ้
ตั้งนานแล้วตั้งหลายปี
โอ้ เบ้อเริ่มเลยครับ
ค่ะตั้งหลายปีแล้วต้นเนี้ย
โอ้
อร่อยนะเขียวเวยรจนาเขาชื่อพันธุ์รจนา
ครับ พันธุ์รจนา
อร่อย จ้ะ
อ๋อ ครับ
อร่อยมากเลย
พวก พวกมะม่วง พวกกระท้อนป้ามีกิ่งพันธุ์หมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะมีหมด
โอ้ ครับ ๆ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ
<chuckles> ได้เลยค่ะ
ครับ
เออได้เลยอืมติดต่อได้เลยไม่แพงด้วย
ครับ
เนี่ยมีกระท้อนก็มีสามต้นเองเนี่ยกระท้อนมีสามต้น
อืม
อืม
ดกมากเลยครับ
อืม
ทำไมต้องห่อไว้ป้ากัน
ไม่ห่อไม่ได้แมงวันทองมันต่อยอะค่ะ
แมงวันทองตัวสำคัญเลยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
ตัวดีเลยตุ
ตัวดีเลยแมงวันทองอะต่อยแล้วเสียเลยเนี่ยเห็นไหมที่ข้างบนห่อไม่ถึงไง
ครับ อ๋อ
ห่อไม่ถึงเนี่ยแมงวันทองต่อยแล้วเขาก็ร่วงอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ร่วงเลยนะครับโอ้ ที่จริงเยอะมากนะครับ
ค่ะอย่างเงี้ย
ดกมากเลยครับ นี่ ๆ ๆ ใครสนใจกิ่งพันธุ์นะครับ ดกมากเลยครับ
ค่ะ อร่อยด้วยนะ
ครับ โอ
<chuckles>
้
ปุยฝ้าย
อืม
อืม
กระท้อนปุยฝ้าย
ค่ะ เนี่ยมันที่มันน้อยใช่เปล่า
ครับ
ป้าก็ผสมผสานกันอย่างเงี้ย
ครับ
อืม อันนี้ก็ขนุน
ขนุน
ค่ะ นี่ขนุน
โอ้โฮ
อืม
ขนุนนี่ก็มีกิ่งพันธุ์นะครับ
มีค่ะ
อ๋อ หากใครสนใจก็ติดต่อได้ขอความรู้หน่อยครับหากว่าเอากิ่งพันธุ์ไปปลูก
ใช่ๆ ฮะ กิ่งพันธุ์ไปปลูกก็เหมือนกันน่ะค่ะ ปลูกเหมือนกัน
อ๋อ ไม่ยาก
ไม่ยาก
ครับเตรียมดินก็ปกติ
อืม ใช่ๆ เตรียมดินแล้วก็ซื้อกิ่งไป แล้วก็ไปลงหลุมเลย
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อืม ไม่ยาก
ปุ๋ยอะไรครับ กี่เดือนครั้ง
ปุ๋ย ปุ๋ย สิบหก
สิบหก สูตรเสมอว่างั้นครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ๆ
ครับ
ใส่สูตรเสมอ
อืม ครับ
อย่างเงี้ย เนี่ยที่มันน้อยก็โซนนี้ก็เป็น
ครับ
ปลูกได้ทุกอย่างเลย
นี่แหละครับ คือเราปลูกแบบผสมผสาน เราได้กินทุกอย่าง
ใช่ค่ะใช่
ดีกว่าเราทำเกษตรหน้าเดียวนะครับ
ผสมผสาน ค่ะๆ
อันนี้เราได้กินหมดเลยถึง
ค่ะ ได้น้อยได้มากก็ได้กินอะเนาะ
ใช่ครับเหลือได้ขายอีก
อืม ใช่
นี่
เหลือก็ขาย
ขนุน
เนี่ยพันธุ์เพชรราชา
เพชรราชา
ค่ะ เพชรราชาเนี่ยอร่อยมากนะ
ครับ
เนื้อแน่น หวานกรอบ
ครับ
เนี่ยอร่อยมาก
อืม ป้าไปได้กิ่งพันธุ์มาจากไหนครับ แรก ๆ เลย
แรก ๆ อะเหรอ ซื้อมาจาก ซื้อมาจาก เอ่อ อะไรนะ ไทรใหญ่
ไทรใหญ่เองนะครับ
ค่ะซื้อมาจากไทรใหญ่
อ๋อใกล้ๆกัน
อืม
โอ้โฮ ดกด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเอาไปลง ไปปลูกเนี่ยครับ กี่ กี่ปีถึงเราจะได้กินครับ
ปีเดียว
ปีเดียวก็ได้กินนะ
ค่ะปีเดียวก็ออกลูกแล้วค่ะ
โอ้
อืม
ลูกเบ้อเริ่มเลยนะครับ
อืม
ลูกนี้ สาม กิโลได้ไหมป้า
ลูกเนี้ยเหรอ ประมาณ ห้า โลได้มั้ง
ห้าโลเลย
ค่ะ
โอ้
ห้า โล
โอ้
ห้า โลได้ อืม
แล้วที่ร่วงอย่างงี้ คือเก็บไม่ทันเหรอป้า
ไม่ใช่ มัน มัน มันลูก มันเยอะไง มันเยอะไป
อ๋อ
ก็เลยต้องตัดลง ตัดทิ้งไป
อ๋อ เราต้อง ต้อง ต้องเก็บไว้
ใช่ค่ะ
คือเลือกเก็บไว้
ใช่ค่ะ
หากว่าเราเก็บไว้หมดทั้งต้นมันจะ
ไม่ลูกเล็กไป
ลูกจะเล็กไป
จ้ะ
อ๋อ อันนี้คือเทคนิคด้วยนะครับ
ลูกจะเล็กไป ใช่ค่ะ <chuckles>
หากว่าเราอยากจะให้เม็ดเขาสวย
ค่ะลูก
ล
ลูกใหญ่
น้ำหนักดี
ค่ะ ก็เลยเอาไว้น้อย
เราก็ต้อง
ๆ หน่อย
เรา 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 เราจะเลือกยังไงว่าอันไหนทิ้ง อันไหน
ดู เราก็ดูทรงของเขาว่า ทรงลูกนี้มันสวย อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ลูกไม่สวย
อ๋อ
ไม่สวย เราก็เอาออกไป
ครับ
อย่างเงี้ย
ดูด้วยสายตาเราว่า
ค่ะค่ะๆใช่ๆ
อันนี้มันไม่สวยนะ เราตัดไปดีกว่า มัน
ใช่
เดี๋ยวจะได้มีอาหารไปเลี้ยงลูกอื่นลูกที่มันสวยกว่าครับ
ใช่ๆมัน ใช่ค่ะ
อืม
มันสอนเราเองอะค่ะ
ครับ ความรู้นี่คือป้าได้จากไหน
<chuckles>
คือเรียนรู้เอง
ดูจากเรียนรู้มาจากต้นมันเนี่ยแหละค่ะจากลูกมันเองเนี่ย
อ๋อครับ ๆ
คล้าย ๆ ว่าเราทำไป เอ๊ะ เราเอาไว้ลูกมันเยอะไป ทำไมมัน มันไม่สวยเลย มันไม่ใหญ่เลย
ครับ
เราก็มาตัดทิ้งไป พอเราตัดทิ้งไป อ้าว มันก็สวย มันก็ลูกใหญ่ขึ้นมา อย่างเงี้ย
อืม
เราก็ดูไปเรื่อย
ครับ
ๆ ไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับ
อืม
เอาใส่ใจ เอาเอาสเอาใจใส่เขา
เอาใจใส่เขา
แล้วเขาจะสอนเราเอง
ใช่ค่ะ
ครับ สุดยอดเลยครับ
อืมอย่างเงี้ย <chuckles>
โอ
อื้ ม อือฮึ
วันนี้ก็ขนุนนะครับพันธุ์พันธุ์พันธุ์เดียวกันครับ
ค่ะ นี่ก็ขนุน ไอ้นี่ไม่ใช่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ศรีบรรจง
ศรีบรรจง โอ
ค่ะ
้
<chuckles>
มีกี่ มีกี่พันธุ์ครับ ขนุน
มี สอง พันธุ์เองค่ะ
ศรีบรรจงกับ
ค่ะ กา เพชรราชา
กับเพชรราชา
ค่ะ
โอ้ ดูครับ
อืม
โอ้ ลูกเบ้อเริ่ม นี่ก็น่า ห้า กิโลเหมือนกันนะครับว่ะ
ใช่ค่ะ อืม กิโลละ ยี่สิบ บาท
โอ้ ยี่สิบ บาท
ค่ะ
คือนี่ ช ชั่งทั้ง ชั่งทั้งลูก
ค่ะ
ครับ
ชั่งทั้งลูก กิโลละ ยี่สิบ บาท
ครับ
หน้าสวนนะ
โอ้โฮดูดูว่ากี่ต้นนะ หน้าสวน แต่ถ้าตลาด
ขายหน้าสวนเราเนี่ย
หน้าตลาดไม่รู้
ไม่รู้
<chuckles>
ขายหน้าสวนโลละ ยี่สิบ
อ๋อ ครับ
<chuckles>
แล้วกิ่งพันธุ์ป้า ป้าขายยังไงครับ?
กิ่งพันธุ์ก็แล้วแต่ กิ่งมันจะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า
เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ
ใช่
ครับ
ตอนนี้ยังไม่มี
อ๋อครับ
ต้องสั่งมาจากแปลงที่ของบ้านลูกชายอะค่ะ
อ๋อ เหรอครับครับอ๋อ
ค่ะลูกชายเขาชำไว้อยู่ไง
ครับ ครับ เดี๋ยวถ้า
เวลาใครจะซื้อก็มาสั่ง
โทรโทรมาก่อนดีกว่า
ค่ะๆ
ว่ามีหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วยังไงเดี๋ยวทางป้าจะได้
จะเอากิ่งพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย จะได้
จัดเตรียมให้
ใช่ค่ะ
ครับๆ
อย่างเงี้ย
โอ
อืม <chuckles> ต้องมาตอนมะม่วงดก
้
ๆ นะ
โอ้ อย่างว่าแหละ
โอ้โฮ
ตรงนี้มันล่าไปแล้ว ล่าหมดแล้ว
ใช่ เนี่ย ดกเนี่ย โอ้โฮ
โอ้
ขาวไปหมดเลยอะมะม่วงอะ
ครับ
ดกมากเลย มาตอนนี้มันหมดลูกแล้วใช่เปล่า
โชคดี ครับ
หมดหน้าของเขา
แต่ก็โชคดีมากนะครับ ได้มาเจอสวนป้าได้ความรู้ด้วย
ค่ะ <chuckles>
อืม
เนี่ย ตอนต้นยังไม่ได้ห่อ แมงวันทองเขาจะต่อยร่วงหมดเลย
คือ กระท้อนนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เราเดินผ่านมาผมไม่เห็นเลย
เหรอ ไม่เห็นใช่เปล่า
ไม่สังเกต ไม่สังเกต
เหรอ
ครับ
เนี่ยกระท้อนค่ะ
โอ้
<chuckles>
เดินผ่านมาไม่เห็นนะครับ
อา นั่นแหละ
โอ้ นี่เขาจะเป็นช่อแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ อย่างเงี้ย
โอ
นี่ไม่ได้ห่อ
้ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับป้า
พันธุ์เดียวกันน่ะค่ะ
พันธุ์เดียวกันเลย
ค่ะ
อ๋อครับ
พันธุ์เดียวกัน เนี่ยบนข้างหลัง ลูกเบ้อเร่อเลย
โอ้
อืม <chuckles>
ต้นนี้ต้นแรกเลยเหรอครับ หรือว่าไง?
ต้นแรก
ครับ
ต้นนี้มันคล้าย ๆ ว่าเป็นต้นเม็ดน่ะค่ะ ไม่ใช่ต้นตอนมา
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ห่อเขา
คือเม็ดกับตอมัน มันต่างกันยังไงครับ?
ใช่ถ้าตอนเนี่ยแบบเนื้อเขาจะเยอะ
อ๋อ
ถ้าเม็ด อืม ถ้าเม็ดนี่เนื้อเขาจะน้อย
ครับอืม
ก็เลยไม่ห่อ
ครับๆ
พอห่อแล้วเนื้อมันจะน้อยไงมันก็ไม่อร่อย
ครับ เปลืองถุงด้วยว่างั้น
ใช่
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งขายไปก็อย่างว่านะครับครับ
<chuckles> ใช่ขายไปคนก็กินก็ไม่อร่อยไง
ครับๆใช่ครับ
ไม่เหมือนแบบตอนแบบตอนนี่ พอเราผ่ามันออกมาเนี่ยมันจะเป็นปุยฝ้าย อย่างงี้เลย เนื้อจะเยอะเลย
อ๋อฟูๆ
อย่างเงี้ย ค่ะ ๆ ๆ
แล้วแบบนี้ที่ว่าป้ามีกิ่งนี่ คือเป็น มี เป็น เป็นกิ่งตอนใช่ไหมครับ?
กิ่งตอน
อ๋อ ครับ ไม่ใช่ว่าเมล็ดแน่นอน
ไม่ใช่ๆเม็ดไม่เอา
ครับ กิ่งตอนแน่นอน ครับๆขายดี
อืม ต้องกิ่งตอน
ๆ ให้เลยนะครับ
จ้ะ ๆ ขายแบบดี ๆ ให้เลย
จะได้ผลผลิตกันสวยๆ
ค่ะๆ ใช่ ๆ อย่างเงี้ย
โอ้
<chuckles>
มีความสุขไหมป้ามาทำแบบนี้
โอ้โฮความสุขดีนะ
ครับ อืม มันอิสระเรามีใจรัก
อืม มันไม่เหนื่อยอะมันไม่เหนื่อยอะนะ
ครับ ป้า ถ้า แล้วโซนข้างหลังนู้นจะเป็นอะไรครับ?
โซนข้างหลังอะ เป็นสวนหย่อม
เป็นสวนหย่อมปลูกอะไรครับ?
จ้ะ ไม่มีอะไร
อ๋อครับ
มีแต่ต้นไม้ประดับอย่างเดียวจ้ะ
ประดับอ๋อ มี มีขายไม้ประดับด้วยเหรอครับ?
มีค่ะ
อ๋อ รบกวนป้าไปดูหน่อยครับ
นะ
พาไปดูหน่อย
ข้างหลังข้างหลังมันอยู่ตรงนี้อะค่ะ
อ๋อ ครับ
เห็นหรือยังเมื่อกี้น่ะ ไม้ประดับอะ <chuckles> ธรรมดามันจะสวยไง
อ๋อ ป้าจัดสรรปันส่วน ก็คือโซนนี้เป็นสวน อ่า เหมือน
อา ๆ ๆ เป็นสวนไม้ประดับตรงเนี้ย
ไม้ประดับความ สเออ
ค่ะ
สวยงาม นั่งสบายใจสบายนะครับสบาย
ค่ะๆ ๆ ตรงนี้
ๆ
ค่ะ
โอ้โฮ ตรงนี้เป็นศาลา
เนี่ย <chuckles>
โอ้
เนี่ยค่ะ เป็นไม้ประดับ
อืม ครับ
อืม
นี่นะครับ ดูเป็นตัวอย่างได้เลยครับ
อืม เราสบายใจเห็นไหม พอเราเหนื่อยขึ้นมาเราก็มาดูไม้ประดับ
ใช่ครับ ครับ อืม
<chuckles> เนี่ย
นี่ครับ เกษตรผสมผสานอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ อืม
เยี่ยม แบ่งสรรปันส่วนจัดสรรปันส่วนให้ดีนะครับ
ค่ะ นี่ก็ฟ้าทะลายโจรไง เขาว่าเป็นแก้โควิดไว้ ป้าก็มาหว่านไว้
อ๋อ ครับ
ฟ้าทะลายโจร
ครับ
อา เนี่ย ก็มีแค่เนี้ยนะ
ครับ
อา ด้านหลังข้าง ๆ นั้นก็เป็นฝรั่งไปหมด
ฝรั่งหมดเลยนะครับ
ค่ะ ฝรั่งกับกล้วยแถบนั้นน่ะ แล้วก็มะพร้าว เนี่ยไม้ประดับหมด
ครับ
อืม
ป้าลงกล้วยไว้ด้วย
กล้วย
กล้วยนี้
กล้วยน้ำว้า
อ๋อ ครับ
กล้วยน้ำว้า กล้วยหักมุก อย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้มีหน่อขายไหมครับ?
หน่อไม่มี
อ๋อ ครับ
หน่อต้องฝั่งนู้นเขาอะเยอะ
ครับๆ
อา หน่อกล้วยอะนะ
ครับ
ฝั่งป้านี่ไม่มี
แล้วหน้าร้านป้าก็มีขายด้วย
กล้วยอะเหรอ?
ครับ ที่เห็นผลไม้หน้าบ้าน
มี มีกล้วย กล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้า
คืออ๋อขาย ขายในชุมชน
ค่ะใครผ่านไปผ่านมา
อ๋อ
อย่างงี้ก็แวะซื้อ
ก็คือเนี่ยคือสร้างรายได้ได้
ค่ะ
ครับ ๆ
<chuckles> วันหนึ่งก็ สี่ห้าร้อย บาท
โอ้โฮ
บางวันก็ พันหนึ่ง อย่างเงี้ย แล้วแต่
ตั้งขายหน้าบ้านเนี่ยนะครับแล้วมีคนมารับจากสวนไหมป้า?
ใช่ค่ะ มี
ครับ อืม
ชมพู่อะ ชมพู่ป้าน่ะ แก่ไม่ทัน
อ๋อ
หน้าเขามีอะนะ
ครับช่วง
สั่งทุกวันเก็บทั้งวันเลย
โอ้ ครับ
ชมพู่อะ คนละ ห้า โล คนละ ยี่สิบ โล
นี่ครับ ดูแบบอย่างป้าเป็นแบบอย่างได้นะครับ ใครที่แบบอยากจะทำเกษตรแบบผสมผสาน
ค่ะ ๆ
นะครับ ดูเนี่ย คือเราปลูกปุ๊บได้กินแล้วยังไม่พอ
ค่ะ
ยังได้แบ่งขายอีก
ใช่ค่ะ
เหลือยังสร้างรายได้ให้เขามารับซื้อจากสวนอีก
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดครับ เออสุดยอด
เออ
สุดยอด
<chuckles>
ป้าแล้ว อ่า ป้าปลูก อ่า ฝรั่งไว้นี่เยอะไหมครับ?
ม ฝรั่งแค่ เจ็ดสิบ ต้นเองค่ะ
โอ้ ครับๆ
เจ็ดสิบ ต้นเอง
ๆ ราคาตอนนี้ดีไหม?
ชมพู่ก็ฝรั่งโลละ สี่สิบ
สี่สิบ รับจากสวน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ แต่ตลาดไม่รู้ว่าเขาขายยังไง
ไม่รู้ค่ะ <chuckles>
<laughs> ถ้าป้าได้ไปเห็นราคาในตลาดน่าจะตกใจโอ้โฮ
เออ นั่นน่ะสิ
เออ มารับจากสวนป้านี่แค่นี้เองให้แค่นี้เอง
อืม <chuckles> ใช่ไหม
ครับ แต่ถ้าหากว่าใครสนใจเข้ามาได้นะครับ
เออ
มาซื้อ
เข้ามาได้ เข้ามาเที่ยวได้ค่ะ
ป้า อ่า ให้คำแนะนำหน่อยครับ
ค่ะ
อ่า สำหรับเกษตร อ่า พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่อยากจะทำเหมือนป้า
ค่ะ อา
ให้คำแนะนำยังไงบ้างครับ?
คำแนะนำอะเหรอคะ
ครับ
ก็ไป ไปตี ไปตีอะไรนะ ไปทำแปลง ทำแปลงที่จะปลูกเราอะนะ
เตรียมพื้นที่
ใช่ ๆ
ครับ
ไปเคลียร์พื้นที่
ครับ
อา ไปเคลียร์พื้นที่เราจะปลูกว่า เราจะปลูกประมาณสักกี่ไร่ ไร่หนึ่งก็ได้ อะ ไร่หนึ่งก็ได้ เราจะ เราก็ไปเตรียมพื้นที่ไว้ไร่หนึ่ง
จัดสรรปันส่วนให้ดี ๆวางแผนไว้ว่า
ใช่ค่ะ แล้วเราจะเอาอะไรมั่ง เอาอย่างงี้ สิบ ต้น หรือเอาอะไรอย่างงี้ ห้า ต้น อะไรอย่างงี้ก็ได้
ครับ
แบบว่าของกินในบ้านเราอะนะ
ครับ
แล้วทีนี้มีมะนาว มีฝรั่ง มีมะม่วง มีอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ปลูกๆ
ในใน
ไป
ใช่ ในไร่ ในไร่หนึ่งเนี่ยนะ
ครับๆอืมสบายๆ
นั่นแหละอยู่ได้สบาย ใช่ค่ะ
บอกช่องทางการติดต่อหน่อยครับป้า
คะ จะติดต่อน่ะเหรอคะ?
ครับ เผื่อว่าคนที่รับชมอยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ทางไกลเขาอยากจะมาเยี่ยมชม
ค่ะ
อืมอ่ามายังไง
จะมายังไงดีอะ มายังไง?
ตรงนี้ไม่ได้ปักหมุดครับป้า
ไม่ได้ปัก
อ๋อ
ก็
เบอร์ อย่างงี้ดีกว่า มี มีเพจ มีเฟซบุ๊กไหมป้า
ไม่มีค่ะ <chuckles> ป้าแก่แล้วไม่รู้จักอะ
<chuckles> ไม่มีเลย <chuckles> ครับ ๆอย่างงี้ก็ได้เบอร์โทรครับ
เออ
เบอร์โทรป้า
เบอร์โทร เบอร์โทรก็จำไม่ได้
อ๋อ <chuckles>
<chuckles>
เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยแปะไว้ให้ท้ายคลิป
ค่ะ
แล้วกันนะครับว่า เผื่อว่าพอดีป้าไม่ได้เล่น Social เลย
ค่ะๆจะสนใจ ใช่ๆ ๆ ไม่เป็น
ครับ
เออ
ๆ ๆอืม
ไม่เป็นเลย ได้แต่รับแต่โทรอย่างเดียว
มี มีความสุขดีนะป้านะครับอยู่แบบนี้
ใช่ๆ
ครับ
มีความสุขดี
ทำ สอง คนตายาย
เราเห็นต้นไม้เราก็ชื่นใจ ใช่เปล่า
ครับ
มีผลผลิตออกมาเนี่ยยิ่งสบาย เดี๋ยวป้าจะเด็ดฝรั่งให้ไปชิมนะ
โอ้โฮ ขอบคุณครับ
<chuckles> ฟักอย่างงี้ แล้วก็พอกินได้
ครับ
ไม่ต้องซื้อแล้ว ซื้อแต่หมูแต่ไก่อย่างเดียว
อืม
ใบกะเพราโหระพาเราก็มีพร้อม
ครับ ป้านี่เขาเรียกว่าบวบไหมครับป้า
บวบหอมค่ะ
บวบหอม
ค่ะ บวบหอม ปลูกถั่วฝักยาว อย่างงี้
ครับ
มะละกอเราก็มี
ครับ
มาเที่ยวได้
วันนี้ ครับ
ใคร ใครสนใจก็มาเที่ยวได้ อืม เที่ยวแล้วสบายใจ
ครับ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮ สวนป้าทำไว้สวยมากเลยครับโซนนี้นะครับโอ้โฮ
เออ <chuckles>
นี่ครับ
มาเที่ยวได้
ครับ ผลไม้จากสวนก็ได้กินนะครับ
มาตรง มาใช่ค่ะ ได้กิน
ครับ โอ้โฮ
สบายเลย
ครับ ๆซื้อกิ่งพันธุ์กิ่งอะไรก็
อืม ค่ะ ซื้อกิ่งพันธุ์ก็สั่งป้าได้เลย
ครับ ครับ <chuckles>
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณป้ามากเลยครับที่พามาชมสวนนะครับ
อยากปลูกอะไร
พอได้มีความรู้ หากว่าท่านใดสนใจก็ได้ ได้ จะได้นำความรู้
ค่ะ
ไปศึกษาพัฒนาต่อยอดกันต่อไป
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณป้ามากเลยครับ ขอบคุณครับป้า
ค่ะๆ ๆ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ